มาดูเขาเก็บทุเรียนกัน
มันยังไม่แก่แล้ว ก็มันครึ่งเดือน เนี่ยลูกที่หัวนะ เอามาสัก กี่คนละแต้ว เอาได้ดิ
โอ้ผ้ามันขาดหมดแล้ว
เอาเนี่ยไม่คาแล้วเอาเร็ว
เออเสียงปุ๊ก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 
โอ้โหพ่อ
เอาเอา
<laughs>
โอ้โห
เขาจะเคาะ
เออนะเอกเอกมันยืนโยนแม่น
วันนี้
พี่เอก
เออขาดมันก็ไม่ร่วงหรอกวะใช้ผ้าขนหนู
ให้ดูลองลองลองเอกเอกหวานมาดูดิ
รับ
แตะนี่หวานไหม
โอ้โหพี่เอกดีๆนะเว้ย รูดูรูผ้าด้วย
เออนะ
ไม่ขาดหรอก
จับดีๆเรา
อ่ะ <laughs>
แต้วจับดีๆนะแต้ว
จริงๆต้องให้แต้วรับคนเดียวนะแบบว่า
ลองแตะดูหวานไหม ถ้าคั่วหวานเนี่ยใช้ได้
โอ้เขาเขาใช้วิธี
ต้องให้ลูกชาวสวนลองรับดู
คั่วหวาน
อ่ะ
รองเท้าขึ้นมาเร็ว
มันต้องกระสอบป่าน
<laughs> คอยดูคอยดูว่าลูกสาวชาวสวนจะรับได้ไหมเนี่ยกับพ่อเขาเนี่ย
เอาลองทดสอบก่อนไหนแตะดูสิ เอาลงมาโยนมา
<laughs> อาเจ้า
เราต้องอ่อนมาตามตัวอย่าไปตึง
ไม่หลุดด้วย เออต้องหย่อนลงตามใช่ไหม <laughs>
โอ้โห
เออเบา
โอ
สวยมาก้เลยอะ
อืมแก่แล้ว
แล้วเนี่ยแกเอาแบบนี้ส่งมาให้พี่โด่งเลยสองลูกคิดตังค์พร้อม
แก่แล้ว <laughs>
หนู
แล้ว
ใช้ได้แล้ว
อันนี้แก่แล้วเนี่ย มะพร้าวมารับดิ
เออ เพราะว่า ใหญ่ แก่ งั้นเดี๋ยวเธอลงขายเธอต้องเอาตรงนู้น
เสียงหึงหึง ต้องฟังเสียงเขาเคาะเป็นเนาะ ฟังเสียง เสียงฟังเสียงมันผุผุข้างใน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาค่อยเข้าไปบ่มเราไม่ได้ จะทุบอะไรช่างอะไรล่ะ
เออ <laughs>
ไม่ เออ
เออ
เดี๋ยวมันจะ เน้นอะไรนะหนา
เออ
โอ้พี่เอกดีๆนะเว้ย
อ่า
เอาเนื้อเอ้ย <laughs>
อย่าไปต้องหย่อนถึงพื้นสิ
ต้องต้องหย่อนลงตาม
อืม โอเค
โอ้ลูกชาวสวนนี่ไม่รู้เลย
เนี่ยหนูตัดดูเลย ไม่เอาไปแช่น้ำดูมันลอยก็แก่
เอ้านี่คือเคล็ดลับ
มันลอยแก่
อ๋อต้องไปแช่น้ำเหรอ
เนี่ยในกระมังอ่ะกระมัง
<laughs> ถ้าเคาะไม่เป็นก็ต้องแช่น้ำถ้าลอยก็คือแก่แล้วใช่ไหม
ฮะ
อ่านาเล็กแช่
ลูกลูกสวยไหมล่ะ
เออ
น้าชายบอกว่าถ้าแช่น้ำแช่มัน
<laughs>
ลูกนี้นะ
แก่แล้วมันก็ลอยน้ำ
ปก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 น่าจะแก่ไหม
เอามาดูก่อนลูกนึง ลูกนี้กินสองคนพอดีกินมากกันนั้นไม่ได้
ทำไมคะ
นะ
มัน กินมากทำไมไม่
เหมือนกัน
แหม
<laughs> ดมดูรู้เลยใช่ไหมดมก้านก็รู้ใช่ไหมคะ
ได้ผล
ไม่ ชิมที่คั่วไง
อ๋อ
มันหวานเนอะโอเค
อ๋อต้องชิม <laughs> ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าก็ชิมคั่ว
อืม โน้ ลูกโน้นล่ะ ข้างในอ่ะ เอาข้างในมาตัดมาเลยอย่า
ได้ไปกี่ลูกละสามลูกแล
ลูกใหญ่ลูกก็ตัด้มา
ว
จะแล้วแล้วแล้วไป เขาแก่อ่อนเราไม่รู้บอกว่าเฮ้ยเราบอกแล้วดิ
เออ
เออ
<laughs>
เราบอกแล้ว
เราบอกแล้วว่า <laughs> ว่ามันไม่ค่อยแก่
มันยังไม่ร่วง
<laughs> ยังไม่ร่วง
ถ้าผมผมต้องรอร่วงนะ สุกคาต้น
อ๋อ สุกคาต้น มันจะอร่อยกว่าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สุกคาต้นก็ไม่อร่อย มันจะเละมันจะอะไรนะขม
อ๋อ
มันจะล่มอ่ะ
มัน อ๋อ เหมือน เหมือนไส้มันเละแล้วอ่ะ
ดีๆนะเว้ย
อ่ะ ตึ๊บ โอ้
ลูกนี้อ่อน
ชิมดูยังคะ
ดูหน่อย ไม่เออก็พอได้
พอได้ <laughs>
หวานนิด
อ่า เพิ่งรู้นะเนี่ย เคล็ดลับการดูทุเรียนแก่นะต้องชิมคั่ว
ๆเอาเอา เอาลูกใหญ่มา
ตัดมาแล้วชิมคั่วคือได้ หวาน ถ้ามันออกหวาน
เดินไปหาเขาสิหนู เออ
เออ ก็คือถ้ามันไม่ ถ้ามันอ่อนมันจะเป็นรสยังไงคะ
ไม่เฉยเฉยเฟื่อนๆ
อ๋อ
หนู หนูไปเอาต้นโน้ตเอ่อกิ่งโน้ตสองลูกแล้วก็พอ
มีบันไดยาวเชียวขึ้น
ไปได้ไหม
อะแล้วต้นไผ่ตัดทิ้งไปแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
เออหนู หนูเอาเอาเอาอีลูกเนี้ยลูก
โอ้ มาอีกแล้ว
ลูกลูกคู่อ่ะ ลูกคู่ลูกในนะ
ฝนไล่อีกแล้ว
ใน แล้วก็ทำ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 เวลาหน่อย
ทำเวลาฝนลงมาแล้ว
หนูว่าลูกในนะเออ เออนั่นแหละ มีกลิ่นบ้างไหม
<laughs>
เดี๋ยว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  เราถอยไป เอา เอา
โอ้
เฮ้ย
<laughs> อันนี้ มีต้นลองกองด้วย
เอกเอาไปสามลูกอ่ะเอามาลูกนึง
ลองกองก็มีลูกนะคะเนี่ย
นี่ยังไม่เท่าไหร่ เอามาลงลูกลูกพอแล้วลูก
แต่ว่ายังไม่แก่ ยังไม่แก่ มีเริ่มเหลืองๆหน่อยๆ
เอา
เออ โอ้ย
ไป
<laughs>
พอแล้วลูกหนู